เอาไปไหน เอาไปไหน ขยับขยับ มาให้มันสั้นหน่อยอีกนิดนึงก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่ด้วยกันได้ไหมพี่
อยู่ได้
อยู่ด้วยกันได้ไหม
อยู่ได้ไอ้ข้าวเหนียวมัน
มันบวมด้วยนะพี่
เชือกมันยาวไว้ป่ะข้าวเหนียว อยู่น้องหมานะครับ ที่ซุ้มไก่ครับ ข้าวปั้นลูกไม่ได้มา
ตัวดำมาสวยนะลูกไก่
ตัวนี้ชื่อข้าวปั้นนะครับ ปั้นมาเนี่ยเด้ นี่ครับเพชรบูของแท้ครับ ฮะ อีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ไปละ อีกตัวหนึ่งชื่อข้าวเหนียวจ้านี่ตัวเมียครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับ พี่ออเดอร์ผมเลยขอบคุณมากครับ นี่ประมาณ40โลได้แล้วมั้ง เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ
นี่ประมาณ70 โล
ตัวนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณนี้ยังเด็กอยู่นะครับยังไม่เต็มขวบนะครับ
70 โลได้
ประมาณ 60-70 โลได้ครับตัวนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยครับ ข้าวเหนียวนี่ตัวเมียนะครับ มี3ตัวนะครับ มีข้าวต้มข้าวเหนียวข้าวปั้นนะครับ3ตัว ดื้อมากครับ แรงเยอะ ยังไม่เต็มขวบครับ แล้วก็มีตัวรัก หลายๆตัว สวัสดีครับ ขอไก่ตัวหนึ่ง <laughs> วันนี้ไปสายไหมแล้วก็ดอนเมืองครับ วันนี้ไปส่งเสื้อครับ มีคนสั่งเสื้อไว้นะครับแต่ว่าจะ ใครที่สั่งวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมส่งไม่ได้นะครับ มันจะติด3 วันอะ3 วันอะส่งไม่ได้ครับติดเสาร์อาทิตย์ด้วย หมาน่ากลัวใหญ่มากเขา <laughs> พี่กงยิ้มยิ้มและน่ารักขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ แล้วมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูอีกตัวหนึ่ง ใกล้จะท้องแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งใกล้ท้องแล้ว สวัสดีจ้ะผ่านมาแถวพระรามสามพระรามสามยังไม่ได้ไปครับ เรียกชื่อเมย์หน่อยน้องเมย์ค่ะ แม่ตัวนี้ใหญ่ ข้าวต้ม เอ้ย เอ้ย ตัวนี้ตัวเมียนะครับตัวเมียตัวนี้ตัวเมียครับ ข้าวต้ม ตัวนี้ตัวเมียครับใหญ่หน่อยครับตัวเมียตัวนี้ตัวเมีย ใหญ่ อีกไม่ประมาณ 2-3 เดือนน่าจะ เป็นฮิตน่าจะเป็นฮิต2นะครับ แต่ก็จะทับได้แล้วครับตัวนี้ผมซื้อมา 45,000 นะครับ ตัวนี้ซื้อมา 45,000 ครับ ถ่ายไก่ให้ดูหน่อยได้ครับได้ครับ รอ <laughs> ขอบคุณมากครับ อยากได้ไก่ชนมีครับไก่ชนมีครับแต่ไก่ชนผมตายไปประมาณ200 กว่าตัวครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ทับข้าวเหนียวยังไม่ได้ทับเพราะว่ามันยังไม่เป็นฮีท มันต้องรอฮีท2ก่อน
นึกว่ามันทับมาแล้วเราทับแล้วมัดมือไม่ได้
ไก่ชนเหลือน้อยครับ ไก่ชนเหลือน้อย ก็มีลูกเพาะ นะครับ ครับ ก็จะมีตัวตีแพงอยู่ก็มี ฝีมือจัดจ้านนี่ลูกเพาะ ตัวนี้ลูกเพาะเหลือตัวเดียวผมเอาแอบไปเก็บไว้ถ้าไม่เก็บแล้วก็ตายแน่นอนตัวเนี้ย ตัวนี้ลูกเพาะครับตัวนี้เก่งตัวนี้ชนะมา2ไฟต์แล้วครับ กินเดิมพันมาแล้ว นะครับ อยากได้เสื้อสั่ง inbox แล้วก็ inbox มาแล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ผมนะครับแล้วก็บอกที่อยู่ถ้าอยู่แถวเขต กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมไปผมจะแวะไปส่งให้นะครับ ตัวนี้ข้าวต้มนี่ไอ้ข้าวปั้นตัวเนี้ยข้าวปั้น ข้าวปั้นตัวนี้ซื้อมา40,000ครับ น้องข้าวเหนียวซื้อมา30,000ครับ3 ตัวแสนกว่าบาทครับ ครับเลย พี่กงว่าไงคะ อาทิตาว่าไงคะ สั่งเสื้อทางไหนทางช่องไหน มาทาง inbox เลยนะครับแล้วก็บอกที่อยู่นะครับถ้าเขตกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับที่ inbox ครับทิ้งเบอร์ไว้เดี๋ยว ผมไปส่งให้ครับ เก่งเหมือนพ่อใช่ไหมคะ <laughs> นกกรงหัวจุกมีครับมีด้วยครับเลี้ยงนกกรงหัวจุกด้วยครับ ชอบเลี้ยงครับ ผมก็เลี้ยงอะไรไปเพลินๆนะครับ ล้างมือพี่หน่อย เนื้อเสียงดีครับ ก็เวลาว่างๆก็มีหมามี นี่นะครับเป็นเพื่อน ไก่ กินข้าวแล้วครับ ประภาพันธ์กินข้าวแล้วครับ ใช่ครับมาทางแชทเลยครับเอ้ยไม่ใช่ ทาง inbox นะครับมาทาง inbox แชทนั่นแหละครับ สวัสดีสาสิงค่ะ อย่าเลี้ยงทุกอย่างเลย <laughs> ชอบเลี้ยงครับ มีกบด้วยนะครับ <laughs> มีกบด้วยมีบ่อกบมีบ่อกบมีปลาคาร์ฟผมก็เลี้ยงในซุ้มไก่นี่นะครับเพลินๆครับ มีกบด้วย นะมีกบ มีกบเลี้ยงกบด้วย นะครับ มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลาคาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับ เลี้ยงอะไรว่างๆก็เลี้ยงไป นะครับ เลี้ยงหมาน้องหมาก็มีนะครับ มีคนสั่งจองน้องหมาเลยนะครับเพราะยังแต่ว่ามันยังไม่ท้อง อันนี้รอฮีท2ครับรอฮีท2มาผมก็เอาไปเฮ้ยอย่าเอาผ้าไปให้มันกัดดิผ้ามันสกปรกจะไปให้มันกัดทำไมอ่ะ ไม่ต้องให้มันกัด พิทบูเปิดผสมไหม ตอนนี้ยังผสมไม่ได้ครับมันยังไม่เต็มขวบครับประมาณ9 เดือนครับ9 เดือน10 เดือนตัวเนี้ยตัวผู้อะ ตัวผู้มา10 เดือนครับแต่ว่าใหญ่ นะครับดูครับดูเดี๋ยวให้ดูเต็มก่อน นี่10 เดือนตรงนี้ประมาณ40 โล ข้าวปั้น อันนี้ชื่อข้าวปั้นนะครับ แต่เนี่ยตัวนี้ข้าวเหนียวดื้อมากตัวนี้ข้าวเหนียว อ้าวเทน้ำทิ้งอีกแล้ว หมดกัน ไอ้นิวยังไม่ต้องให้มัน เททิ้งหมดเลย เลี้ยงหนูเปล่า <laughs> ชื่อนุ่น <laughs> เลี้ยงหนูไม่ได้ครับ เดี๋ยวหัวแตกครับ FC พี่ได้ขอบคุณมากจ้าขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้สายไหมดอนเมืองเดี๋ยวทางผ่านนะครับ สายไหมดอนเมืองลำลูกกาอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวแวะไปส่งเสื้อให้ นะครับทิ้งเบอร์ไว้ ทิ้งเบอร์ทาง inbox เลย เดี๋ยวเข้าไปส่งให้ครับ บางทีมันหลายคนอ่ะบางทีก็อาจจะส่งไม่ทั่วถึงนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ที่ดอนเมืองแล้วก็สายไหมนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากครับ เลี้ยงทองบ้างสิเลี้ยงอะไรอะทอง <laughs> แล้วก็มีอันนี้ครับมีป้าย ที่ซุ้มนะครับ นี่ ก็มีเดิมพัน นี่ก็ 440,000นะครับแล้วก็ชกอันนี้ไก่ นะครับมีประวัติอยู่ ปี 660,000ก็มี 220,000มี 440,000มีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับแล้วก็เข้าติดตามนะครับผม ขอบคุณมากรักทุกคนครับ สวัสดีครับ